อ่ะมาเรื่องเบาใจกันต่อหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้กับ
ครับ
The Star Idol เอางี้ดีกว่าความเข้มข้นน่ะมันเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์แล้วสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ห้าคือเรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆเราค่ะก็เลยแอบเอาผู้เข้าแข่งขันที่พอจะเล่าได้
อา
สักสองคนมาบอกให้คุณผู้ชมฟังเรื่องราวของเขาละกันเป็นน้ำจิ้มนะคือมีผู้เข้าแข่งขันท่านหนึ่งเขาไม่ชอบความเศร้าเลยอยากเห็นทุกคนมีความสุขมากๆ
อืม
มันดีมากครับผมไม่มีเหตุผลที่จะไม่ให้ไปต่อเลย
ใบหน้าเขาเวลาแบบมาประกวดครั้งนี้ ก็เลยยิ้มตลอดเวลาแต่คุณผู้ชมบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมได้เปิดดูเขาคนนี้นะคุณอารมณ์เสียอยู่หรือเซ็งๆอะไรอยู่นะ
อะฮะ
ยิ้มตามอย่างแน่นอนอะ
อ๋อ
แต่ทัศนคติแบบนี้รู้ไหมคะว่าน้องคนนี้ที่ยิ้มตลอดเวลาแบบนี้ตอนเด็กๆเคยถูกบูลลี่บอกว่าคนอย่างเธออะอย่าไปร้องเพลงเลยไปทำอย่างอื่นเถอะ
คือร้องเพลงให้เพื่อนฟังแล้วเพื่อนบอกอย่าร้องเลย
อย่าร้องไปทำอย่างอื่นเถอะ
แต่ก็มาสู้ต่อ
มาสู้แบบนี้เพราะฉะนั้นต้องดูว่าน้องคนนี้ที่ถูกบูลลี่แบบนี้เขาจะสามารถเอาชนะใจกรรมการแล้วผ่านเข้ารอบไปได้หรือเปล่าค่ะ
เออ น่าคิดเหมือนกันนะ เกิดกรรมการพูดแบบเดียวกันนะอ่าน่าคิดเหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะ
อุ้ย
แต่ยังไม่บอกว่าคนไหนนะ อีกหนึ่งคนน่าสนใจไม่แพ้กันคุณผู้ชมครับ ถ้าจำได้ก่อนหน้านี้มีคนหนึ่งเนี่ยพี่ลีเดียกดปุ่มหยุดใช่ไหม
ใช่
แต่นั้นด้วยเหตุผลว่ามันดีพอแล้วไม่ต้องแล้ว
ค่ะ
แต่ครั้งนี้ฮะเป็นการกดปุ่มหยุดสองคนต่อกัน
อ่า
พี่ยงกดปั๊บพี่หนุ่มกะลากดต่อ แต่ไม่รู้เหตุผลนะ อยู่ดีๆกดเลยอ่ะ คือพอใจหรือไม่พอใจไม่รู้
อืม อ๋อ
แล้วสำคัญคือผู้เข้าแข่งขันคนเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ร้องจบหนึ่งรอบแล้ว
ค่ะ
ขออนุญาตร้องอีกครั้งหนึ่ง เพลงเดิม
ขอร้องใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
ร้องใหม่ ซึ่งปกติไม่มีนะฮะ
ผมต้นครับเป็นนักกีฬาบอลเชียร์
แต่สำคัญคือกรรมการอนุญาตด้วย
ต้นเคยไปประกวดที่ประเทศ
อ้าว
แล้วพออนุญาตไปแป๊บหนึ่ง
สหรัฐอเมริกา
ใช่ครับคว้าแชมป์โลก
ถึงมากดปุ่มหยุดนี่แหละ
ค่ะ
ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะอยากให้คุณผู้ชมได้ลองติดตามดูเองจริงๆฮะ
ขอผู้ชมหน่อยครับ
แต่ที่สำคัญคือมีผู้ชายถอดเสื้อด้วยนะเมื่อกี้
ใช่ดีมากเลย
นี่แฟนถึงขั้นลุกเลยคุณผู้ชมฮะ
คุณนนท์ไปค่ะคุณนนท์ผมเก็บชีวิตไว้แก่ดีกว่า
มีอีกหลายคนให้ติดตามดูเพราะฉะนั้นแล้วโค้งสุดท้ายอย่างที่เดียวว่า
เข็ด
ใช่
เราต้องมาลุ้นกันว่าจะเหลือ
ฟันมากแม่
เป็นนักเต้นอาชีพค่ะ
ใครอยู่รอดต่อบ้างและเดี๋ยวอีกสัปดาห์หนึ่ง
เต้นให้ผมด้วย
ใช่เคยร่วมงาน
ค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันเหล่านี้ก็ต้องถูกคัดออกอีกนะ
กับพี่นนทนนท์แล้วก็พี่ลีเดียด้วย
ไหนเมาส์พี่นนท์ให้
เหลือยี่สิบ
เหลือ
ฟังหน่อยฮะ
คน
ยี่สิบ เท่านั้น
นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมพลาดไม่ได้วันอาทิตย์นี้หกโมงเย็นแล้วที่สำคัญนอกจากน้องๆแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยทึ่ง
นะคะเราจะได้ชมโชว์สุดพิเศษแบบน่ารักน่ารักจากเจเจแล้วก็ไอซ์ด้วยคุณผู้ชมค่ะไอเมื่อ่กี้แค่ผู้เข้าแข่งขันนะอันนี้ก็นี่ความน่ารักนะคะของเจเจแล้วก็ไอซ์คือเรียกได้ว่าคุณพ่ออย่างพ่อยงทรงยศอะ
ครับ นี นี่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  ครับโอ้คุณพ่อคุณพ่อเอออ๋อเหรอไม่รู้เหรอ
เซอร์ไพรส์ ไม่รู้ตกใจเอาลูกชายมาออกรายการนี้นะคะเพราะฉะนั้นโชว์ของเขาเองทั้งคู่นี้จะน่ารักแค่ไหนแล้วก็โชว์ของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดจะเป็นยังไงห้ามพลาดหกโมงเย็นอาทิตย์นี้ค่ะ
เออ กับ The Star Idol ช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ